1 ปีนี่2 เรื่อง 1 ประเทศเจริญ พระชนมายุ60 พรรษา ไหนตรงนี้ใคร60บ้างยกมือที ทำไมแก่กว่า60ทั้งนั้นเลยเหรอ ไม่แก่กันเร็วเกินอ่ะ60 พรรษา ไหนใครอยู่จังหวัดปทุมบ้างยกมือ โอ้200 ปีจังหวัดปทุม ดังนั้นส่วนหนึ่งเราถวายเทิดพระเกียรติพระเทพ ที่ท่านใช้ชีวิตเพื่อประโยชน์และความสุขของเพื่อนมนุษย์ สองตอบแทนคุณของปทุมใครทำอะไรเป็นอนุสรณ์200 ปีฉันอนุโมทนาด้วยแต่ว่าจะคิดได้เท่านี้คงยาก ยากแล้วก็ใส่เอสอีกจำนวนสัก100 ตัวก็ได้ ก็ขอให้เราได้มีส่วนนะ ตอนนี้ไปก็ขอทุกคนได้ตั้งใจ แม้ สักเล็กสักน้อยขอให้ได้มีส่วนในการที่จะไปเป็นอิฐเป็นหินเป็นปูนเป็นทราย ที่สร้าง สังเวชสถาน เชิญทุกท่าน เดินให้เข้าแถวเรียบร้อยโอ้โหดูในเฟซบุ๊กสวยมากเลย ลุกขึ้นใส่บาตร ตั้งจิตอธิษฐานว่าข้าพเจ้าขอมีส่วนในการสร้าง สังเวชสถานลุกขึ้นเลยโยม เดินเข้ามา ต่อแถวอย่าให้ขาด แล้วก็เลี้ยวขวาออกไป เดินเลี้ยวขวาออกไปเลี้ยวขวาออกไปให้ได้ ขอให้ตั้งจิตตั้งใจว่าขอตั้งจิตตั้งใจที่ข้าพเจ้าได้มีส่วน ในการสร้างสังเวชนียสถาน เป็นพุทธบูชาพระพุทธเจ้า เขาเดินทางไปอินเดียเสีย 50,000 เป็นอย่างน้อยแล้วก็7 วันถึง10 วัน เราเดินทางจากบ้านมานี้ค่าแท็กซี่ไม่ถึง500 บาท500 บาทกับ 50,000 เนี่ยท่านลองนึกดู ว่าเราได้ทำสิ่งที่ช่วยให้ชาวพุทธไทย ไม่ต้อง ไประเหเร่ร่อนอยู่ที่ใดที่หนึ่งแต่มีอยู่ในบ้านเรา คนสูงอายุก็ สามารถที่จะมา เกี่ยวข้องได้ คุณโยม สาธุด้วยนะที่มาช่วยกันดูแลวัด
ค่ะ จะปวดตาย ปะ
ดีพูดตายก็ได้มาปลื้มไหมพูดได้
กะ ตานั่นอยู่อำเภอไหนกะ
ชาติอยู่แก่ปทุมนี่แหละ
ไม่ว่าประจานอยู่ตายอ่ะ ไม่ ฉันเองอยู่นครศรีธรรมราช
นะอำเภออะไรอ่ะ
อำเภอเมืองเองค่ะ
โอ้อำเภอเมืองเออแม่โอ้ยน่าชื่นใจ
นี่มาอยู่ปทุมอยู่เขื่อนล้านนี่ค่ะ
อยู่โบราณเออ
ค่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ค่ะอยู่คลองซี่กับหมู่บ้านบุรีร่มกัน
คลอง ซี่มาลีร่มตรงนี้นี่ไม่ไกล
เดี๋ยวห้าวัดเกือบ3 ชั่วโมง
นะ แล้วจัด
มานั่งให้ฟังลูกก่อน
โลล้าน มานะทุกอาทิตย์และทุกอาทิตย์มี มานอนนี่ก็ได้ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ไปวัดอื่นมาหลายอาทิตย์เลยถึงเขาลาวไหมค่ะอยู่แก่ตลาดเอ็นตีนะว่าเนี่ยว่าให้เพื่อนไปวัดไหนบ้างนะว่าไปแก่วัดมาข้ามวางวัดอะไรไปไล่วัดวันอาทิตย์นี่งานลูกป้าไปเขาแนะนำว่าเนี่ยไปวัดนี้แหละวัดปัญญาเนี่ยซึ่งก็ชวนลูกเกยมาเวียนมาตอนนู้นแกก็เพิ่ง รุนนะ <laughs> รถ
หรือไม่เดี๋ยวก็ได้เข้าใจติดล่างมาจากนั้นก็มาคลองออกนี่คลองออกแล้วมาถึงตรงนี้
ค่ะ นั่นแหละลูกสาวคนเล็กเรียนจบของงบนี่มันทำมาอยู่ตัวเมืองเดียวนี่ค่ะแต่ว่าเนี่ยพวกไม่เคยมาก็ว่าเนี่ยข้าวเนี่ยซอยไหนซอยไหนไม่รู้ว่าก็มา
นะ ไอ้มาไอ้สักทีนะติดล่างบายแล้ว
ค่ะเดี๋ยวก่อนแล้วมาแล้วค่ะค่ะ
อนุโมทนากับโยมทุกท่าน
ค่ะ
ทุกท่านที่ได้มาร่วมกัน เป็นฐานของการสร้าง สังเวชนียสถาน ปัจจัยของเราจะเป็น บาท2 บาทเป็นร้อยเป็นพัน ก็เป็นปัจจัยที่ ทำให้อยู่กับแผ่นดินนี้นานแสนนาน ใครเข้าไปกราบใครเข้าไปไหว้เป็นบุญเป็นกุศลแก่เราเป็นบารมีแก่เราทุกโอกาส ลูกหลานที่ได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาเรียนรู้ ขอให้สิ่งนั้นจงกลายเป็นความเกื้อหนุนที่เราได้ช่วยเขามีศีลมีธรรม โยมอย่าไปไหนกันก่อนนะ ใครมาวันอาทิตย์ไม่กินข้าวที่วัดปัญญานี่ บุญน้อย ใครต้องการบุญมากนี่ต้องกินข้าวก่อน กินข้าวกินข้าวกินข้าว ไปที่ศาลาอิ่มบุญแล้วก็เอามาตักมานั่งกันตรงนี้ แล้วเมื่อทานข้าวเสร็จ 11:30เนี่ย ไปที่อุโบสถกัน ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง สาธุโยมเอ้ย ก็เป็นบุญเป็นกุศลในการช่วยกัน ทำให้สมบัติชิ้นหนึ่งเกิดขึ้นในยุคของพวกเรา ขอให้พวกเราจงได้คำว่าปิติในบุญ ได้สร้างบารมี ทำชีวิตนี้อยู่ใกล้พระพุทธเจ้า พระองค์เมตตาต่อพวกเราจึงได้ชีวิตแบบที่เราเป็นอยู่ขณะนี้ ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าชีวิตของเรานี่จะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ขอให้ทุกคนได้ปิติในบุญนะโยมนะปิติปิติ ขอให้บุญคุ้มครองทำรักษา ในพ่อ เอาอย่างหลังนะ ช่วยกันช่วยกันดูแล พระศาสนาของพวกเรา เราเกิดมาชาตินี้ได้ มีโอกาสเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนา ต่อไปขอเชิญพุทธโฆษกโยมอาจารย์สิทธิ์โยมมนฤดีมาใครวันนี้ ใครวะเนี่ย เอา เนอะ มา เอ้ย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 มา มานี่มา มาหลวงปู่หน่อยมา ร้องเพลงร้องเพลงเลย ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กราบก่อนกราบยังไงกราบยังไงน้องกราบยังไงกราบยังไงกราบกราบด้วยกราบด้วยกราบด้วย น้องกราบด้วยครับ กราบด้วยเลย
อันนี้มานี่มาตรงนี้มา
มาลา
มาตรงนี้
ดวงดอกไม้ มาลา
โอ้โห
ดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชามา
มา ชา
ตั้งไว้เพื่อบูชา
ดูกล้อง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 
บูชา คุณพระพุทธ
ยิ้มหนึ่งสองสาม
บูชา คุณพระพุ
ประนมมือด้วยประนมมือประนมมือ
ทธทางพระธรรมพระสงฆ์พร้อมทั้งพระธรรมพระสงฆ์พร้อม
พระธรรม และพระสงฆ์
ด้วยจิต อันนอบน้อมด้วยจิต อันนอบน้อมพร้อมทั้งครู ผู้มีคุณพร้อมทั้งครู
โอเค
ผู้มีคุณ ขอบุญอันส่วนนี้
เนาะ
ขอบุญอันส่วนนี้ขอจงมี